ไม่แก่า่ใครับ่ได้ไม่ใด้ไม่ต้องถามไม่าว่าใครตั้งใครพูดนะเออจให้เราวัดเวลาสอคู่พูดหนึ่งตั้งคู่สอง่ั้่คู่ส่ังคู่ี่รอบนะครเวลาสอคู่ใช่ไหมพูดสาเป็นเห่ือ <obey> เืนคู่หนึ่่อชาจตนี้เราก็จะให้พูเป็น่สอง่เรากต้องรู้ว่าแล้เรารู้ว่าคู่คูพูส ไดจเก็บเท่ไหร่้าเด้เจดมาไมด้เสียไได้ไม้าล้นงาลอเลยานได้ยะกินอยู่ก็มาร้าน มวยสอคู่อะโป้โมเตอร์ต้องลัเสื่อม่ไร้ขแล้วหลังนี่ยโค้ชตกค้ตเสื้อแล้ว ติดแล้วอันที่บปดาิดแล้ววันที่หกิดแล้วมันไม่ได้หรอกไม่ได้ไม่ได้ะม่ได้ แต่ตราบใดท้องน้บมีเราในใจเราได้มาบ้ามาตัดนส้นอายไม่ได้